สัญญาณนะคะที่บ่งบอกว่าคุณโชคดีมากที่มีสามีดีๆแบบนี้ค่ะ หัวหน้าครอบครัวที่ดีนะคะ ต้องทำให้คุณยิ้มได้อยู่เสมอค่ะ แม้ว่าจะเคร่งเครียดกับชีวิตมากมายแค่ไหนก็ตามค่ะ ผู้ชายคนนี้มักจะเรียกรอยยิ้มให้คุณ สร้างเสียงหัวเราะให้คุณค่ะ ให้บ้านสดใสเสมอ เมื่อคุณอยู่ใกล้สุขภาพจิตก็ดีค่ะ ยิ่งตอนคุณท้องนะคะ ยิ่งอารมณ์ดี ลูกออกมาก็จะมีสุขภาพจิตที่ดีไปด้วยค่ะ และหัวหน้าครอบครัวที่ดีค่ะ ต้องทำให้คุณหัวเราะและร้องไห้ไปกับเราค่ะ คำว่าหัวเราะและร้องไห้จริงๆนะคะ แทนคำว่าร่วมทุกข์ร่วมสุขค่ะ หัวหน้าครอบครัวที่ดีจะต้องฝ่าฟัน เคียงข้างในวันที่คุณทุกข์ใจ ร่วมยินดีในวันที่คุณสุขสบายค่ะ และพร้อมที่จะอยู่ข้างๆคุณ ไม่เคยห่างไปไหน หัวหน้าครอบครัวที่ดีค่ะ ต้องจับมือไปกับคุณได้ทุกที่ ถ้าสามีคอยดูแลไปรับไปส่งอย่างสม่ำเสมอนะคะ ตั้งแต่ช่วงโปรแรกๆที่รู้จักกัน จวบจนชีวิตหลังแต่งงานก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลง นั่นแสดงว่าเขาเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายค่ะ และพร้อมจะดูแลคุณได้ตลอดชีวิต หัวหน้าครอบครัวที่ดีนะคะ ต้องรักและชื่นชมภรรยาอยู่เสมอค่ะ หัวหน้าครอบครัวที่ดีต้องชื่นชมในตัวคุณ ตั้งแต่วันแรกที่รู้จักกัน จวบจนวันนี้นะคะ แม้ว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหน ไม่หุ่นดีเหมือนสมัยสาวๆ มีลูกแล้วโทรม หรือแก่ลงตามกาลเวลาค่ะ แต่สามีก็ยังชมว่าสวยอยู่ทุกวัน หัวหน้าครอบครัวที่ดีต้องสนับสนุนคุณอยู่เสมอค่ะ สามีคือคนที่จะอยู่เคียงข้าง สนับสนุนและคอยให้กำลังใจอยู่เสมอ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ก็ไม่พูดจาบั่นทอนกำลังใจนะคะ คอยให้คำปรึกษาด้วยเหตุผล แต่ไม่ได้ดุว่าหรือกล่าวอย่างไร้เหตุผลนะคะ หัวหน้าครอบครัวที่ดีต้องเป็นพื้นที่ส่วนตัวให้แก่คุณค่ะ คำว่าครอบครัวต้องมีความไว้เนื้อเชื่อใจกันค่ะ ไม่ควรหึงหวงโดยไร้สาเหตุ ไม่ควรงี่เง่าอย่างไร้เหตุผลค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ ภรรยาก็ต้องให้พื้นที่ส่วนตัวกับสามีด้วย และสิ่งที่สำคัญที่สุดอย่าลืมพื้นที่ส่วนรวมของเราค่ะ และหมั่นหากิจกรรมครอบครัวอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกให้สม่ำเสมอนะคะ หัวหน้าครอบครัวที่ดีต้องรับฟังความคิดเห็นของภรรยาค่ะ คุณคงเป็นคนที่โชคดีมาก หากคุณและสามีคิดเห็นตรงกันอยู่เสมอนะคะ และก็มีหลายครอบครัวที่ทะเลาะกันบ่อยมากๆ เพราะความคิดเห็นไม่ลงรอยกันค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ คือเข้าใจและรับฟังกันทั้งสองฝ่าย เพราะเรื่องของครอบครัวต้องใช้สามีภรรยาร่วมกันตัดสินใจค่ะ หัวหน้าครอบครัวที่ดีค่ะ ต้องช่วยดูแลลูกค่ะ บางคนโชคดีสามีดูแลดีตั้งแต่ตอนท้อง และสิ่งที่พิสูจน์นะคะว่าคุณมีหัวหน้าครอบครัวที่ดีอยู่คือ สามีจะช่วยดูแลลูกค่ะ ไม่ปล่อยให้คุณเลี้ยงลูกตามลำพัง โดยเฉพาะช่วงแรกเกิดนะคะ สิ่งที่คุณแม่หลังคลอดแสนจะเหน็ดเหนื่อย แถมทารกเกิดก็ร้องไห้อยู่ตลอดทั้งคืนนะคะ หัวหน้าครอบครัวที่ดีค่ะ ต้องไม่เกี่ยงงานบ้านค่ะ คุณพ่อบางคนอาสาช่วยงานบ้าน ช่วยแม่เลี้ยงลูกไม่เกี่ยงว่าต้องซักผ้าล้างจาน ทำความสะอาดบ้านนะคะ หรือแม้แต่เช็ดอึเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ลูกค่ะ นี่แหละคือหัวหน้าครอบครัวที่ดีนะคะ ที่ไม่ปล่อยให้แม่เหน็ดเหนื่อยเพียงคนเดียวค่ะ หัวหน้าครอบครัวที่ดีในแต่ละบ้านนั้น มีลักษณะที่แตกต่างกันไปนะคะ บางบ้านมีแทบทุกข้อ บางบ้านไม่มีสักข้อ อย่าเพิ่งถอดใจนะคะ ลองพูดคุยปรับความเข้าใจกันบ่อยๆค่ะ เพราะพื้นฐานของครอบครัวต้องอาศัยทั้งความรักและความเข้าใจนะคะ เพื่อจะให้คุณพ่อและคุณแม่นั้นได้ปรับตัวสร้างครอบครัวที่สมบูรณ์แบบด้วยกันค่ะ และนี่ก็คือคุณลักษณะของสามีที่ดีหรือ หัวหน้าครอบครัวที่ดีนะคะ ถ้าคุณสาวๆหรือคุณเพื่อนๆมีตามที่เรากล่าวนะคะ คุณเป็นผู้หญิงที่โชคดีมากๆเลยค่ะ และสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณบทความดีๆจาก beauty dot com ด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ